ครับแม็กเจ้าพระยานะครับผมมีโปรโมชั่นเด็ดมากนะครับผมนะเป็นรุ่นเครื่องพ่นยารุ่นพิเศษนะครับเพียง 1,990 1,990 ลูกค้าได้อะไรบ้างนะครับได้คาบูลูกลอยนะครับเป็นคาบูที่พัฒนามาให้มันจูนง่ายขึ้น นะครับทำให้เครื่องยนต์แรงขึ้นนะครับแค่คาบูเนี่ยทำให้มันแรงขึ้นนะปกติเป็นผ้าปั๊มนะครับผมจูนยากอันนี้จูนง่าย แล้วก็เครื่องแรงขึ้น 2 ชุดสตาร์ทนะครับเป็นลานทดนะครับผมเป็นลานทดนะดึงทีเดียวติดเลยนะครับนะช่วยอะไรช่วยให้เราไม่ต้องมานั่งเหนื่อยในการสตาร์ทนะครับผม3พวกอุปกรณ์นี่นะครับมาเป็น body อย่างดีนะครับโดนกระแทกก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับตัวไกเร่งตัวสวิตช์ดับนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเวลาเก็บด้ามนะลูกค้าจะบอกถังพ่นยาไม่ได้เก็บด้ามต้องมานั่งเสียบนะครับเสียบเข้านู่นเข้านี่เนี่ยเสียบตรงนี้บ้างอะไรบ้าง หัวมีปัญหาบ้างนะครับแต่ว่าเราทำออกแบบมาให้นี่เก็บง่ายนะครับนะเก็บง่ายเสียบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เราเก็บเวลายกไปไหนนะครับยกไปไหนก็ง่ายนะครับแล้วก็สายก็ไม่เสียด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแรงแค่ไหน